สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำรูปเล่มนะคะ จากที่เราได้ทำแมวครบทั้ง 4 ตัวแล้ว วันนี้จะมาสอนทำรูปเล่มค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เพื่อนๆไปโหลดปก แล้วก็ตัวแมวที่ครูต่ายได้ลงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะ เมื่อพร้อมแล้วเราไปทำพร้อมกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาเคลือบชิ้นงานเราค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ ใช้ผ้านะคะ รูดไม่ให้มี ฟองอากาศค่ะ เราจะเอาชิ้นงานที่เราเคลือบแล้วนะคะ ติดลงกล่องกระดาษ ก่อนค่ะ แมวด้วยนะคะ จากนั้นเราจะตัด ตามรอยนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะตัดกระดาษลังนะคะ ขนาด 25 เซนค่ะ คูณ 19 เซนค่ะ 2 ชิ้นนะคะ แล้วก็ตัดกระดาษ 1 เซนครึ่งค่ะ ยาว 25 เซนค่ะ แล้วก็กระดาษที่จะห่อนะคะห่อปกนะคะ เราจะใช้กระดาษอะไรก็ได้ที่เราชอบค่ะ ส่วนครูต่ายใช้กระดาษที่ห่อพัสดุค่ะ สีน้ำตาล เพราะมันถูกดี แล้วก็ค่อนข้างจะ เหนียวดีด้วยค่ะ เพื่อนๆจะใช้กระดาษโปสเตอร์ กระดาษห่อของขวัญหรือกระดาษอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆชอบนะคะ เพื่อนๆจะใช้กาวอะไรก็ได้นะคะ จะใช้กาวสองหน้าหรือกาวลาเท็กซ์ก็ได้ค่ะ แต่โดยส่วนตัวครูต่ายแล้วชอบใช้กาวลาเท็กซ์ค่ะ เพราะว่ามันติดทนนาน ถ้าเป็นกาวสองหน้า หรือเยื่อกระดาษอะค่ะ มันจะ ติดดีช่วงแรกแล้วก็ทำงานได้เร็วจริงค่ะ แต่ว่าพอนานๆไปชิ้นงานของเราอะค่ะ กาวมันจะร่อนค่ะ เราต้องมาซ่อมชิ้นงานอีก มันจะเสียเวลาค่ะ เราจะพับมุมอย่างนี้นะคะ ทั้ง4ด้านเลยค่ะ แล้วก็พับกลับมา ตรงนี้แล้วก็ติดด้วยกาวค่ะ ทั้งสองด้านเลย จะได้ชิ้นงานประมาณนี้ค่ะ อันนี้เรา ติดตรงกลางนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะตัดกระดาษขนาด 34 เซนคูณ 23 เซนค่ะ 4 ชิ้นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะใช้กระดาษอะไรก็ได้นะคะ จะใช้กระดาษขาวเทากระดาษโปสเตอร์แข็งก็ได้ค่ะ หรือจะใช้กระดาษรีไซเคิลแบบครูต่ายก็ได้นะคะ จากนั้นก็ พลิกไปอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ไล่ตาม ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะติด กระดาษเยื่อกาวค่ะ ตรง ชิ้นงานนะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ ติดรอบๆก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะติดชิ้นงานที่1กับชิ้นงานที่2เข้าด้วยกันค่ะ คือแมวตัวที่1กับตัวที่2นะคะ เราจะลอกกระดาษกาว ที่เราติดไว้สักครู่ออกก่อนนะคะ อีกด้านหนึ่งจะไม่ได้ติดกระดาษกาวไว้นะคะ เราจะค่อยๆเอากระดาษติดไปให้มันเท่ากัน กระดาษ นี้ นี่ค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ติด ลอกกระดาษชิ้นนี้ติดกับด้านนี้นะคะ เช่นกันค่ะเราจะติดกระดาษแค่ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งเรา ไม่ต้องติดค่ะ ตอนต่อไปค่ะ เราจะประกอบสันนี้เข้าด้วยกันนะคะ เราจะทากาวตรง สันนี้ก่อนค่ะ ก็ด้านไหนก่อนก็ได้นะคะ จะใช้เยื่อกาวก็ได้นะคะ จากนั้นเราจะเอา นี้ปก ติดปกไปที่ปกนะคะ จากนั้นจะ ทากาวอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ติดปกอีกด้านหนึ่งเข้าไปประมาณนี้ค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราจะใช้กระดาษปกค่ะ จะใช้สีไหนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ พับครึ่งนะคะ แล้วตัด ให้ได้2ชิ้นพอดีค่ะ เราจะติดตรงนี้นะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เพื่อนๆจะทำชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ครูต่ายคิดว่ากระดาษพับครึ่งก็น่าจะพอแล้ว ตอนต่อไปนะคะ เราจะตัดกระดาษปกขาวนี่แหละค่ะ ธรรมดานี่แหละค่ะ ขนาด 17 คูณ 23 เซนค่ะ 2 ชิ้น แล้วก็ 6 เซนคูณ 23 เซนนะคะ เราจะประกอบ ตรงสันนี้ก่อนค่ะ จะติดด้านนี้ ประมาณ2 เซนค่ะ แล้วก็ จากนั้นเราจะติด กาวสองหน้าบางตรงนี้อีก นิดนึงนะคะ ก็ แล้วพับ สันกาวลงประมาณนี้นะคะ แล้วพับลงมา ตรงนี้ค่ะรูดให้มันติดกาวนะคะ พับสันกาวลงมาประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะติด กระดาษปกขาวตามนี้ค่ะ ลอกกาวได้เลยค่ะ แล้วก็ติด เยื่อกาวตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ ติดตรงนี้ดีกว่าค่ะ ปก น่าจะดีกว่า แล้วก็ นำปกติดตรงไป ประมาณนี้ทำไปนะคะเราจะติดกระดาษสองหน้าหนานะคะ กว้างประมาณ1 เซนค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีปืนกาวก็ใช้ปืนกาวยิงเลยก็ได้ค่ะ เราจะติดงานลงไป ประมาณนี้ ตรงกลาง โอเค ประมาณนี้ นี่ค่ะงานเราจะออกมาประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราไปติดปกกันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะติดปกลงไป ก่อนติดปกดูก่อนนะคะว่าเอ๊ะมันคือข้างหน้าหรือเปล่าโอเคข้างหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะติดปกแมวเหมียวตอนต่อไปเราจะติดกาวสองหน้าหนากับ ชิ้นงานที่เราติดลังกระดาษไว้นะคะ เอาละ ติดดู นี่ค่ะ แล้วก็แมว ตัวแมวก็ติด กาวสองหน้าหนาแล้วติดลงทับ ให้มัน โอเคเมื่อติดอย่างนี้เรียบร้อยค่ะลองเปิดดูนะคะ โอเค คลิปนี้ก็จบลงเรียบร้อย ก่อนจากกันในวันนี้ครูต่ายฝากกดถูกใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของครูต่ายนะคะ และฝากกดติดตามเพจติดตามช่องเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปการสอนดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ